ท่านผู้มีบุญทั้งหลายจะไม่เลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาด เพราะนี่อาจเป็นข้อความสำคัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะเปลี่ยนดวงชะตาของคุณฟังให้จบคลิปเพื่อเปิดรับโชคใหญ่ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเสริมบารมีและไม่พลาดคำทำนายดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ปลายเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับชาวราศีพิจิกเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญทั้งพลังงานดวงดาวทั้งพลังงานภายในจิตใจของคุณกำลังเปลี่ยนผ่านอย่างเข้มข้นหมอปลายทักแรงว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังอยู่บนรถไฟเหาะทั้งเร็วทั้งสูงทั้งหวาดเสียวและเต็มไปด้วยความคาดหวังปนความกังวลแต่ทั้งหมดนี้กำลังพาคุณไปสู่บทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสคุณเป็นชาวพิจิก ที่มีนิสัยมุ่งมั่นหนักแน่นและมีความลึกซึ้งทางอารมณ์โดยธรรมชาติในช่วงปลายเดือนนี้หมอปลายมองเห็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่พุ่งเข้าหาคุณทั้งด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์รอบตัวคนรอบข้างอาจสังเกตได้ว่าคุณดูนิ่งสงบแต่ภายในเต็มไปด้วยการตัดสินใจและการคิดไตร่ตรองครั้งใหญ่นี่ไม่ใช่ช่วงที่จะนิ่งเฉยแต่เป็นช่วงที่คุณต้องลงมือ และใช้ความเด็ดขาดของคุณในการกำหนดทิศทางอนาคตอย่างมั่นคงอย่างไรก็ตามหมอปลายย้ำหนักแน่นว่าคุณต้องมีสติในการก้าวเดินและอย่าลืมปกป้องพลังงานบวกของตัวเองจากการถูกดึงดูด ไปใช้กับคนที่ไม่เหมาะสมในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้มีความเสี่ยงที่จะเจอการทดสอบทางอารมณ์ทั้งจากงาน ครอบครัว หรือความสัมพันธ์สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าพลังของราศีพิจิกมาจากการควบคุมตนเอง และการใช้สัญชาตญาณเฉียบคมที่คุณมีอย่างชาญฉลาด บทความนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกมิติของดวงชะตาราศีพิจิก ทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพพร้อมเคล็ดลับเสริมดวง และวิธีการปรับพลังงานอย่างเหมาะสมตามสไตล์หมอปลายทักแรงเพื่อให้คุณสามารถก้าวผ่านปลายเดือนมิถุนายนนี้อย่างสง่างาม และได้รับพรอย่างเต็มเปี่ยมดวงการงานราศีพิจิกปลายเดือนมิถุนายน 2568 ภาพรวมดวงการงาน ช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้หมอปลายทักแรงเลยว่า งานหนักงานเข้างานเร่ง จะประดังเข้ามาให้คุณจัดการไม่หยุดหย่อนทั้งงานที่คุณกำลังทำอยู่และงานใหม่ ที่จะเข้ามาอย่างกระทันหันดาวพุธและดาวอังคารกำลังส่งอิทธิพลทำให้คุณต้องตื่นตัว และใช้ความเด็ดขาดอย่างเต็มกำลังการทำงานของคุณจะได้รับการจับตาอย่างใกล้ชิด ทั้งจากหัวหน้าเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ในองค์กรทุกการกระทำทุกการตัดสินใจล้วนมีผลลัพธ์ทั้งบวก และลบขึ้นอยู่ กับการจัดการของคุณปลายเดือนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนทำงานหลายอย่างพร้อมกันและบางครั้งอาจเจออุปสรรคที่ คาดไม่ถึงหมอปลายเตือนให้คุณตั้งสติ และจัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจนพิจิกอย่างคุณเก่งอยู่แล้ว เรื่องการคุมสถานการณ์แต่อย่าลืมใช้ความสามารถนั้นอย่างรอบคอบอย่าเร่งรีบจนพลาด และอย่าเพิกเฉยกับสัญชาตญาณของตัวเองเด็ดขาด เพราะลางสังหรณ์ของคุณแม่นสุดๆในช่วงนี้ จุดเด่นและโอกาสที่เข้ามามีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับความไว้วางใจเพิ่มเติม ถ้าคุณขยันและใส่ใจกับงานอย่างเต็มที่หัวหน้าจะเห็นศักยภาพของคุณอย่างชัดเจน และอาจมอบหมายโครงการใหม่ๆ ที่ทำให้คุณได้รับการยอมรับมากขึ้นโอกาสในการทำธุรกิจเสริม หมอปลายบอกว่าช่วงปลายเดือนนี้พิจิกหลายคนอาจเจอช่องทางใหม่ ในการหารายได้พิเศษ จากการลงทุนหรือธุรกิจเล็กๆที่ทำคู่กับงานประจำถ้าลงมือจริงจังผลตอบแทนระยะยาวค่อนข้างดี การได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจ หรือผู้ที่มีประสบการณ์สูงกว่าคุณจะยื่นมือมาช่วยอย่างคาดไม่ถึงขอเพียงคุณเข้าหาอย่างอ่อนน้อม และกล้าปรึกษาในเวลาที่เหมาะสม สิ่งที่ต้องระวังและหลีกเลี่ยงการปะทะกับเพื่อนร่วมงาน ดาวการงาน ช่วงปลายเดือนบ่งบอกถึงการถูกนินทาลับๆหรือความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบางคนอย่างเลี่ยงไม่ได้หมอปลายเน้นหนักว่าคุณต้องใช้ความนิ่ง และการเจรจาอย่างฉลาดหลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆ เพราะอาจทำให้สถานการณ์บานปลาย การทำงานหามรุ่งหามค่ำจนกระทบสุขภาพ เดือนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนพลังงานหมดง่ายกว่าปกติยิ่งถ้าคุณต้องทำหลายงาน พร้อมกันยิ่ง ต้องระวังการโหมงานจนพักผ่อนไม่พอเสี่ยงป่วย หรือหมดไฟกลางคันได้การตัดสินใจเร็วเกินไป หมอปลายเห็นว่าช่วงปลายเดือนคุณจะมีโอกาสเจอการตัดสินใจสำคัญ ควรคิดอย่างรอบคอบไม่เช่นนั้น อาจพลาดโอกาสทอง หรือทำให้งานสะดุดวิธีจัดการงานให้ราบรื่น จัดตารางงานเป็นลำดับใช้สมุดโน้ตแอปพลิเคชัน หรือวิธีการใดๆที่ช่วยคุณมองภาพรวมงานทั้งหมดแล้วจัดลำดับความสำคัญเลือกทำงานที่ด่วนและสำคัญก่อนงานอื่นๆ ค่อยจัดการภายหลังกล้าขอความช่วยเหลือ ถ้ารู้สึกว่าภาระงานมากเกินไปลองพูดคุยกับหัวหน้าหรือขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมทีมหมอปลายบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวบริหารพลังงานของตัวเองพิจิกขึ้นชื่อเรื่องความทุ่มเทแต่การฝืน จนเกินไปกลับบั่นทอนความสามารถของคุณแบ่งเวลาให้ตัวเองพักบ้างหายใจลึกๆและพักสมองระหว่างทำงานเพื่อให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง แนวโน้มการงานหลังปลายเดือนมิถุนายนถ้าผ่านช่วงปลายเดือนมิถุนายน ไปได้อย่างราบรื่นหมอปลายบอกว่าต้นเดือนกรกฎาคมพลังงานการงานของคุณจะค่อยๆฟื้นตัวคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมาทั้งการได้รับการชื่นชมโบนัสพิเศษ หรือโอกาสการพัฒนาไปอีกขั้น ดังนั้นช่วงปลายเดือนนี้อย่าย่อท้อทำให้เต็มที่แล้วความสำเร็จจะค่อยๆตามมาอย่างแน่นอนคำแนะนำพิเศษ จากหมอปลายสำหรับการงาน หมั่นไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเพื่อเสริมพลังการงานพกหินโกเมน หรือหินสีแดงเข้มติดตัวเพื่อเสริมความมั่นคงและความมั่นใจพูดจาด้วยความสุภาพและชัดเจน หลีกเลี่ยงการประชดประชันเพื่อนร่วมงานดวงการเงินราศีพิจิกปลายเดือนมิถุนายน 2568 ภาพรวมการเงิน หมอปลายทักแรงไว้เลยว่าช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงการเงินผันผวนแต่มีโอกาสพลิกฟื้นสำหรับชาวพิจิกคุณอาจรู้สึกเหมือนการเงินวิ่งเข้าวิ่งออกไวและมีค่าใช้จ่ายแทรกซึมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวทั้งจากภาระเดิม และจากเหตุการณ์ใหม่ๆ ที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนไม่ว่าจะเป็นการซ่อมรถซ่อมบ้านหรือต้องช่วยเหลือคนใกล้ตัวเรื่องเงินทองนี่คือช่วงเวลาแห่งการจัดการการเงินอย่างมีสติและจัดการการใช้จ่ายให้รอบคอบกว่าปกติ แต่ ในความผันผวนนั้นหมอปลายเห็นว่ายังมีโอกาสทองแฝงอยู่พลังของราศีพิจิกนั้นเข้มข้นและคุณมีเซนส์การหาเงิน ที่ไม่ธรรมดาปลายเดือนนี้เหมาะกับการมองหาโอกาสการลงทุนใหม่ๆ หรือหาช่องทางเสริมรายได้จากความสามารถพิเศษของคุณไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์ค้าขายออนไลน์ หรือการเปิดรับงานพิเศษ และหากคุณใช้สัญชาตญาณและความรอบคอบในการตัดสินใจโชคลาภการเงินก็มีสิทธิ์วิ่งมาหาคุณอย่างคาดไม่ถึงแหล่งเงินทองและโอกาสพิเศษโชคลาภ จากการเจรจาและการค้าหมอปลายเน้นว่า หากคุณทำการค้าขายของออนไลน์ หรือติดต่อเจรจาธุรกิจอยู่นี่เป็น จังหวะดีที่จะปิดการขายสำคัญและรับทรัพย์ก้อนใหญ่จากลูกค้ารายสำคัญลาภลอยจากงานพิเศษ หรืองานเสริมจะมีโอกาสงานนอกเหนือจากงานประจำเข้ามาให้คุณเลือกทำรับงานแบบนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่คุ้มค่ากับผลตอบแทนการได้รับเงินพิเศษจากครอบครัวหรือมรดกในช่วงปลายเดือนบางคนอาจได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่ ที่ช่วยสนับสนุนการเงินหรืออาจได้รับมรดกหรือเงินทองเล็กๆน้อยๆที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวความเสี่ยงและสิ่งที่ต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและการลงทุนเสี่ยงสูง ช่วงปลายเดือนนี้คุณอาจรู้สึกอยากซื้อของให้รางวัลตัวเองแต่หมอปลายขอให้ระมัดระวังการใช้เงินเกินจำเป็นและหลีกเลี่ยงการลงทุนแบบ เสี่ยงดวงเพราะอาจทำให้ขาดทุนการถูกเอาเปรียบจากคนใกล้ตัวมีเกณฑ์ที่เพื่อนสนิทญาติหรือคนรู้จักบางคนอาจมาหยิบยืมเงินหรือขอความช่วยเหลือทางการเงินถ้าจะช่วยควรพิจารณากำลังของคุณก่อนและต้องมั่นใจว่า เขาจะสามารถคืนได้การทำเอกสารทางการเงินผิดพลาดหมอปลายเตือนหนักให้ตรวจสอบเอกสารการเงินทุกอย่างให้รอบคอบทั้งการเซ็นสัญญาโอนเงิน และการทำธุรกรรมต่างๆเพราะอาจเกิดความผิดพลาดจากความรีบร้อนจนต้องมานั่งเครียดทีหลังวิธีจัดการการเงินให้มั่นคง จะทำงบประมาณล่วงหน้าเขียนรายรับรายจ่ายในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์เพื่อตรวจสอบว่าเงินทองไหลออกไปไหนบ้างและควรตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตรงไหนเก็บออมอย่างมีเป้าหมายหมอปลายแนะนำว่าช่วงนี้ถ้ามีเงินเหลือให้กันเงินบางส่วนไว้ในบัญชีออมทรัพย์เพื่อความอุ่นใจและตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินอย่างน้อย 10-20% ของรายรับกระจายความเสี่ยงในการลงทุนถ้าจะลงทุนหมอปลายบอกว่าควรกระจายหลายช่องทางเช่นฝากประจำซื้อกองทุนหรือเลือกหุ้นที่มั่นคงเพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดมัน ทำบุญเกี่ยวกับการเงิน ลองบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัดถวายปัจจัยแด่ผู้ปฏิบัติธรรม หรือทำบุญกับโรงพยาบาลเพื่อเสริมดวงการเงิน และปัดเป่าสิ่งขัดขวางคำแนะนำเพิ่มเติมจากหมอปลายสำหรับการเงินพกกระเป๋าสตางค์โทนสีเข้มอย่างดำน้ำเงินเข้มหรือม่วงเข้มเพื่อเสริมพลังการดึงดูดทรัพย์พกยันการเงิน หรือภาพเทพเจ้าแห่งโชคลาภเช่น พระแม่ลักษมีหรือปีเสียใส่ไว้ ในกระเป๋าสตางค์ท่องคาถาเรียกทรัพย์ก่อนเริ่มวันเช่น อูอากาสะเพื่อเปิดดวงการเงินให้ไหลลื่นสรุปภาพรวมการเงินปลายเดือนมิถุนายนของราศีพิจิก แม้การเงินอาจสะดุดบ้างจากรายจ่ายจร แต่คุณมีโอกาสพลิกสถานการณ์ด้วยความสามารถและความเฉลียวฉลาดของคุณหมอปลายบอกว่า ถ้ารู้จักระวังการใช้จ่าย และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เงินทองจะไหลกลับมาง่ายกว่าที่คิด และอาจมีโชคจากการเจรจาค้าขาย และงานเสริมเข้ามาหนุนอีกด้วยที่สำคัญคือการตั้งสติ และมีวินัยการเงินอย่างต่อเนื่อง แค่นี้ปลายเดือนมิถุนายน คุณจะผ่านไปได้อย่างมั่นคงแน่นอน ดวงความรักราศีพิจิกปลายเดือนมิถุนายน 2568 ภาพรวมความรัก ปลายเดือนมิถุนายนนี้หมอปลายทักแรงว่าความรักของชาวพิจิกกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการทดสอบ ทั้งสำหรับคนโสด และคนมีคู่พลังงานของดาวศุกร์และดาวอังคารกำลังผลักดันอารมณ์คุณให้พลุ่งพล่านอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกอ่อนไหวง่ายน้อยใจกับคำพูดเล็กๆน้อยๆ และบางทีก็เหมือนอารมณ์ขึ้นลงอย่างคาดเดาไม่ได้แต่ในความอ่อนไหวนี้หมอปลายบอกว่าลึกๆแล้วคุณกำลังต้องการความมั่นคงความชัดเจน และการใส่ใจจากคนรักอย่างมาก และนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาอย่ากลัวที่จะพูดความรู้สึก และอย่ารอให้คนอื่นเดาใจคุณ เพราะนั่นจะทำให้คุณเครียดเปล่าๆสำหรับคนโสดหมอปลายมองว่าคนโสดพิจิกปลายเดือนนี้ มีโอกาสเจอใครบางคน จากการแนะนำของเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน หรือจากการทำงานกลุ่ม และคนนั้นจะเข้ามาเขย่าใจคุณจนคุก นอดยิ้มไม่ได้ แต่ต้องระวังให้ดีคนคนนั้นอาจไม่ได้มาด้วยความชัดเจน ตั้งแต่แรก และคุณอาจต้องเปิดเกม ก่อนไม่ต้องลังเลหมอปลายบอกว่าถ้าชอบใครควรแสดงความรู้สึกบ้าง เพราะจังหวะนี้ถ้าคุณนิ่งเกินไปเขาอาจคิดว่าคุณไม่สนใจแล้วถอยหนีไปคำแนะนำสำหรับคนโสด แต่งตัวให้มั่นใจเลือกชุดโทนสีเข้มอย่างสีม่วงสีแดงเบอร์กันดี จะช่วยดึงดูดความสนใจสร้างโอกาส ให้ตัวเองได้พูดคุยกับคนใหม่ๆ และอย่ากลัวที่จะทักก่อนใส่จี้คริสตัลโรสควอตเสริมพลังความรัก หรือทำบุญถวายดอกกุหลาบแดง9ดอกเพื่อเสริมดวงความรักสำหรับคนมีคู่หมอปลายทักเลยว่าขอ และมีคู่ช่วงปลายเดือนนี้ต้องระวังการเข้าใจผิดและอารมณ์รุนแรง ถ้ามีปัญหาค้างคาใจควรเลือกเวลาเหมาะสมคุยกันตรงๆ ไม่อย่างนั้น อาจเกิดการระเบิดใส่กันจนยากจะประนีประนอม และอาจทำให้บรรยากาศความรักตึงเครียดเกินจำเป็นแต่ถ้าคุณสามารถพูดคุยอย่างมีเหตุผลฟังกันและกัน และไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำหมอปลายบอกว่าคุณกับคู่ของคุณสามารถเข้าใจกัน มากขึ้นและอาจทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิมเสียอีกคำแนะนำสำหรับคนมีคู่ หมั่นแสดงความใส่ใจด้วยการถามไถ่ดูแลและให้เวลากับคนรักมากขึ้นพากันไปทำบุญเสริมดวงคู่เช่นถวายสังฆทานคู่หรือปล่อยปลาหน้าเขียงหลีกเลี่ยงการโต้เถียงในช่วงปลายเดือนถ้ารู้สึกอารมณ์ร้อนควรพักก่อนค่อยกลับมาคุยใหม่สำหรับคนมีปัญหาซับซ้อนเช่นคุยหลายคนหรือรักสามเศร้าหมอปลายเน้นย้ำว่าช่วงนี้กำจัดเต็ม ถ้าคุณกำลังพัวพันกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเช่นคุยหลายคนหรือแอบคบซ้อน ควรรีบจัดการให้เด็ดขาดก่อนเดือนใหม่เข้ามาเพราะปลายเดือนมิถุนายนนี้ดวงการเปิดเผยกำลังแรงและมีโอกาสที่ความลับจะหลุดออกมาจนเก ดิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของคุณคำแนะนำสำหรับความสัมพันธ์ซับซ้อน เลือกตัดสินใจให้ชัดเจนเลือกใครหรือปล่อยใครก่อนที่จะสายเกินไประวังการพูดคุยผ่านโซเชียลมีเดีย ทั้งข้อความและภาพถ่ายเพราะมีโอกาสที่จะหลุดถึงมือบุคคลที่คุณไม่คาดคิดถ้ามีความตั้งใจเริ่มใหม่อย่างซื่อสัตย์นี่เป็นช่วงเหมาะที่จะเริ่มปฏิบัติเลยเคล็ดลับเสริมพลังความรักจากหมอปลายพกหินโรโดไนท์หินโรโดไนท์เหมาะกับพิจิกช่วงปลายเดือนมิถุนายนอย่างมาก เพราะช่วยเสริมความเข้าใจกันและกันและปลอบประโลมจิตใจทำบุญเกี่ยวกับความรักหมอปลายแนะนำทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือตักบาตรด้วยของหวานและผลไม้เพื่อเปิดดวงความรัก ให้สมหวังปล่อยปลาทับทิมเพื่อปล่อยความอึดอัด และรับพลังใหม่ๆเข้ามา สรุปภาพรวมความรักของพิจิกปลายเดือนมิถุนายนคนโสดจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนถ้ากล้าเปิดใจคนมีคู่ต้องระวังความขัดแย้งแต่ถ้าผ่านพ้นไปได้ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ซับซ้อนควรตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก่อนปลายเดือนใช้พลังงานของคุณอย่างมีสติและเสริมดวงด้วยการทำบุญเพื่อความรักเพื่อดึงพลังบวกเข้ามาดวงสุขภาพราศีพิจิกปลายเดือนมิถุนายน 2568 ภาพรวมสุขภาพปลายเดือนมิถุนายนนี้หมอปลายทักแรงเลยว่าชาวราศีพิจิกต้องใส่ใจดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เพราะพลังงานของคุณช่วงนี้กำลังถูกดึงไปหลายทางทั้งงานทั้งความเครียด และความสัมพันธ์สิ่งเหล่านี้ล้วนสะสม และทำให้ร่างกายอ่อนล้าอย่างไม่ทันตั้งตัวหากคุณปล่อยปละละเลยไม่เพียงแต่ร่างกายที่จะอ่อนแรงแต่สภาพจิตใจก็อาจดิ่งลงไปด้วยจุดอ่อนสุขภาพและอาการที่ต้องระวังอาการปวดหลังคอและบ่าไหล่หมอปลายทักว่าราศีพิจิกปลายเดือนนี้มัก นั่งนานยืนนานหรือทำงานหน้าจอคอมหรือมือถือเยอะจนเกิดอาการปวดตึงควรหมั่นลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายและปรับอิริยาบถทุกๆชั่วโมงเพื่อความเครียดสะสมของกล้ามเนื้อระบบย่อยอาหารไม่ข้อ เยอะดีทั้งท้องอืดกรดไหลย้อนและการขับถ่ายไม่เป็นปกติเพราะความเครียดและการกินอาหาร ที่เร่งรีบหมอปลายแนะนำให้กินตรงเวลาและเน้นอาหารที่ย่อยง่ายอาการปวดหัวและนอนไม่หลับถ้าคุณปล่อยความเครียดสะสมไว้หมอปลายบอกเลยว่าจะมีผลให้การนอนหลับไม่มีคุณภาพฝันร้ายและตื่นกลางดึกบ่อยๆ ควรหาวิธีผ่อนคลายก่อนนอนเช่นฟังเพลงบำบัดทำสมาธิหรือนั่งสูดลมหายใจลึกๆสัก 5-10 นาทีวิธีการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมจัดตารางพักผ่อนและออกกำลังกายพิจิกขึ้นชื่อว่าทุ่มเทกับงานมาก แต่ปลายเดือนนี้ต้องแบ่งเวลาออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะยืดเหยียด หรือเดินเร็วเพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต และช่วยปลดปล่อยความเครียดดื่มน้ำให้พอและเลือกอาหารบำรุงร่างกาย หมอปลายเน้นย้ำให้คุณดื่มน้ำอย่างน้อย 1 5-2 ลิตรต่อวันและกินผักผลไม้สดเพิ่มวิตามิน และเลี่ยงของทอดของมันหรืออาหารรสจัดที่ทำลายกระเพาะการพักจิตใจสำคัญมาก พิจิกช่วงปลายเดือนมิถุนายนจะได้พลังบวกจากการพักสมองหางานอดิเรก ทำบ้างเช่น ฟังเพลงอ่านหนังสือดูภาพยนตร์ หรือออกไปเดินเล่นชมธรรมชาติสิ่งเล็กๆเหล่านี้ช่วย refresh จิตใจคุณได้อย่างมหัศจรรย์คำแนะนำเสริมดวงสุขภาพจากหมอปลายจุดเทียนอโรมาและทำสมาธิกลิ่นหอมอ่อนๆจากลาเวนเดอร์หรือมะลิจะช่วยปรับสมดุลอารมณ์ และทำให้คุณผ่อนคลายมากขึ้น ทำบุญปล่อยสัตว์หมอปลายแนะนำการปล่อยปลาไหลหรือ ปลาดุก9ตัวเพื่อเสริมพลังชีวิตและสุขภาพ ให้แข็งแรงพกหินอเมทิสต์หินอเมทิสต์ช่วยให้จิตใจสงบเสริมสมาธิและเพิ่มความมั่นคงทางอารมณ์ของพิจิกช่วงนี้บทสรุปภาพรวมสุขภาพของพิจิกปลายเดือนมิถุนายนชาวราศีพิจิกช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 ต้องเน้นการพักผ่อนและการจัดการความเครียดอย่างจริงจังหมอปลายย้ำว่าร่างกายคุณกำลังบอกสัญญาณบางอย่างและคุณจำเป็นต้องฟังเสียงนั้นอย่างใส่ใจถ้าดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีทั้งร่างกายและจิตใจคุณจะกลับมาแข็งแรงสดใส และพร้อมรับโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาในเดือนต่อไปอย่างแน่นอน 6 เคล็ดลับเสริมดวงราศีพิจิกปลายเดือนมิถุนายน 2568 หมอปลายทักแรงว่าช่วงปลายเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับสมดุลและเสริมพลังบวกให้กับชีวิตของชาวราศีพิจิกอย่างแท้จริงหลังจากคุณผ่านบททดสอบทั้งงานเงินและความรักมาแล้วการเสริมดวงจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการดึงโชคลาภและพลังบวกเข้ามาอย่างเต็มที่ใครพร้อมแล้วเตรียมทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ไปพร้อมกันเลย 1. ทำบุญเสริมดวงอย่างถูกจุดการทำบุญช่วงปลายเดือนมิถุนายนหมอปลายเน้นการทำบุญดังนี้ปล่อยปลาหรือสัตว์น้ำแนะนำปล่อยปลาดุกปลาไหลหรือปลาทับทิม9ตัวจะช่วยปลดปล่อยสิ่งติดขัด และเสริมพลังชีวิตใหม่ ถวายสังฆทานยาและของใช้จำเป็นสร้างบุญกุศลให้ผู้ป่วยหรือผู้ยากไร้จะช่วยเสริมดวงการเงินและการงานอย่างชัดเจนตักบาตรพระสงฆ์ด้วยผลไม้และของหวานเสริมเสน่ห์ให้ความรักและความเมตตารอบตัวคุณ 2. พกเครื่องรางหรือหินมงคลติดตัวชาวพิจิกเหมาะกับการพกพาของมงคลดังนี้เพื่อเสริมโชคหินโกเมน กานิตเสริมพลังอำนาจ ดึงดูดการเงินและทำให้การงานราบรื่นอเมทิสต์ แอเมทิสต์เสริมความสงบ และการมีสมาธิให้คุณจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดียิ่งขึ้นอย่างพญานาคหรือภาพพญานาคเพิ่มพลังการปกป้องคุ้มครองและช่วยปลดล็อกความมั่งคั่ง 3 สีมงคลและการแต่งตัวเสริมดวงหมอปลายบอกว่าเฉดสีมงคลสำหรับปลายเดือนมิถุนายนนี้ของพิจิกคือม่วงเข้มแดงเบอร์กันดีและดำเลือกใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับโทนสีเหล่านี้ก่อนเริ่มงานสำคัญหรือการเจรจาถ้ามีการ present งานสัมภาษณ์งานหรือต้องการความมั่นใจในการเจรจาใช้ลิปสติกสีแดงเข้มหรือพกผ้าสีม่วงติดกระเป๋าจะช่วยเพิ่มพลังถ้ามีการทำบุญหรือเดินทางไกลควรพกของใช้สีดำหรือม่วงเพื่อป้องกันอุปสรรค4คำพูดมงคลและการตั้งจิตก่อนเริ่มวันช่วงปลายเดือนมิถุนายนหมอปลายเน้นว่าชาวพิจิกควรกล่าวคำพูดมงคลเพื่อดึงดูดผล หางกเช่นทุกสิ่งที่ฉันทำสำเร็จอย่างราบรื่นโชคลาภมาหาฉันอย่างง่ายดายฉันคู่ควรกับความรักความมั่งคั่งและความมั่นคงฉันปล่อยวางความกังวลและเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่ดีงามพูดทุกเช้าหน้ากระจกอย่างมั่นใจเพื่อให้พลังงานดีๆซึมซับเข้าสู่จิตใต้สำนึก 5 การจัดสมดุลพลังงานภายในเนื่องจากพลังงานของราศีพิจิกปลายเดือนนี้ค่อนข้างเข้มข้นหมอปลายแนะนำการทำสมาธิสั้นๆวันละ 10-15 นาทีเพื่อจัดสมดุลฝึกการหายใจลึกๆเข้าทางจมูกนับ 4 วินาทีและปล่อยลมหายใจออกทางปากอย่างช้าๆสวดบทคาถาง่ายๆอย่าง นะโมพุทธายะ 9 จบก่อนนอนเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีและรับพรคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 6 หลีกเลี่ยงพลังงานลบและบุคคล toxic ช่วงนี้พลังงานคุณอ่อนไหวเป็นพิเศษหมอปลายทักแรงว่าควรเว้นระยะจากคนขี้บ่นคนขี้อิจฉาหรือผู้ที่ทำให้คุณเสียพลังบวกเลือกคบคนคิดบวกและพูดคุยแชร์ พากับคนที่คุณไว้ใจถ้ารู้สึกอึดอัดให้ออกจากสถานการณ์นั้นๆทันที และหากจำเป็นต้องอยู่ใกล้ควรพกหินอเมทิสต์หรือลูกประคำไว้เพื่อป้องกันพลังงานลบ7สร้างพื้นที่มงคลภายในบ้านของคุณเป็นที่พักใจหมอปลายแนะนำการจัดบ้านเสริมดวงดังนี้ทำความสะอาดโต๊ะทำงานและห้องนอนให้โปร่งโล่งรับพลังงานบวกจุดธูปหอม หรือกำยานบูชาพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้งวางต้นไม้เขียวๆหรือคริสตัลสีม่วงไว้บนโต๊ะทำงานเพื่อเพิ่มความสงบ และความคิดสร้างสรรค์สรุปภาพรวมการเสริมดวงพิจิกปลายเดือนมิถุนายน ชาวพิจิกช่วงปลายเดือนมิถุนายนต้องใช้ทั้งความนิ่งความฉลาดและความมุ่งมั่น ในการรับมือกับทุกสถานการณ์หมอปลายทักแรงว่าถ้าคุณใส่ใจดูแลทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพควบคู่ไปกับการทำบุญเสริมดวง และจัดสมดุลพลังงานในตัวเองคุณจะสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปอย่างราบรื่นและเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังรออยู่ข้างหน้าอย่างมั่นใจ